พลอยสุดทน ปมท้องกลางกองโดนปลด ลั่น อยากบอกตั้งโต๊ะแถลงไปนานแล้ว หัวอกคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ อย่างสาวพลอยพลอยพรรณ หลังเห็นกระแสข่าวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนั้นป่องกลางกองละคร จนโดนปลดฟ้าผ่าฟ้าแลบ แถมล่าสุดนั้นครับก็มีการนำภาพหญิงสาวที่กำลังตั้งท้อง ที่มีการระบุว่าหน้าคล้ายสาวแม่เลี้ยงเดี่ยวคนดังคนหนึ่ง มาเผยแพร่ในโลกโซเชียลด้วย เจ้าตัวนั้นสุดทนครับเข้าไปคอมเมนต์ไม่เห็นด้วยกับข่าวนี้ พร้อมให้กำลังใจกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยว่า ไม่ชอบข่าวนี้เลย ไม่ว่าใครจะเป็นหญิงในข่าว มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาไม่อยากจะบอกใคร ไม่งั้นเขาคงมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปแล้ว ให้กำลังใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร โดยพลอยพลอยพรรณนั้นครับยังโพสต์ข้อความลง ไอ จี ตัวเองด้วยว่า ทุกวันนี้แม่ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีความสุข แล้วสามารถมองกลับมายิ้มให้อดีตได้อย่างภูมิใจ ขอให้ทุกคนเข้มแข็งไว้นะฮะ ถ้าเรารู้ว่าทุกวันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว วันหน้าก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วง วงเล็บยกเว้นดวงจะตกจริงๆนะ เอางานนี้ครับเรียกว่ากระแสคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวป่องกลางกองละครนั้นทำเอาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในวงการบันเทิงนะครับต้องออกมาชี้แจงกันวุ่น อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ